เอาครับ มาดู ศูนย์เจ็ดศูนย์ แต่งแบบ เต็มสูตรเลยนะครับเต็มแต่งแบบเต็มยศเลย แต่งข้อเหวี่ยงดูไฟนะครับดูแต่งไฟนะครับคุณจะไม่เห็น ควันจากท่อไอเสียเลยนะครับไม่ว่า จะเร่งหรือจะเดินเบา นะครับ สังเกตช่วงเร่งให้ดีนะครับมันจะมีเสียงแผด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 กับแป๊ดอ่ะอ่าคือการแต่งนานะครับเสียงเดินช้าแบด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 แล้วก็แป๊ดนะครับนั่นคือการแต่งตะวนา ดูนะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ สะเดาแท้นะครับที่ขึ้นอยู่ถนนลูกรังนะครับ เนื้อจะแข็ง แข็งเท่าประดู่เลยครับแข็งเป๊กเลยและแห้งด้วยแข็งป๊ก ผมจะล้วงเป็นสามระดับนะครับผมจะไม่ล้วงทีเดียวแล้วเดินถอยหลังนะครับเดี๋ยวโซ่มันแถเป็นร่องนะครับ ดูได้นะครับผมจะล้วงสามที แล้วทีที่สี่นี่ผมจะลากทะลุนะครับ จะลากทะลุจะ ฟังเสียงเครื่องได้นะครับรอบจะไม่ตกไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังหรือกดมิดบาร์ยังไงรอบเครื่องจะไม่ตกนะครับ ครับการจูนอัพปรับเซต นะครับถ้าเป็นมอไซค์กับวิบากสนามแข่งนะครับ ครับ ใช้ไฟแท้ นะครับ แต่ฐานไฟของเทียมเพราะ ฐานของเทียมมันจะขยับได้หนึ่งเซน ถ้าเราใช้ของแท้เลย รูมันจะล็อกพอดีมันจะขยับไม่ได้ใช้ฐานเทียม แต่คอยของแท้นะครับดู ครับ เครื่องจะรอบจัดนะครับ เร่งนี่ติดมือตอบสนองเหมือนเหมือนรถปั้นปั้นเลยครับไม่มีรอรอบครับ ไม่มีออดออดไม่มีครับ จะไม่มีควันนะครับ หัวเทียนก็ สวยครับเหลืองๆขาวๆจะไม่มีเขม่าคราบเยิ้มดำๆติดหัวเทียนนะครับจะมองไม่เห็นควันเลย นะครับผสมก็ ผสมก็ ห้าสิบต่อหนึ่งครับ เอ้ยยี่สิบต่อหนึ่งยี่สิบต่อหนึ่ง หนึ่งลิตรก็ ทูทีห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ผมจะล้วงสามที เพราะไม้หน้าสิบค่อนข้างหนา จะไม่ล้วงทีเดียวแล้วถอยหลังมันจะแถ มันจะแถเป็นเส้นนะครับล้วงสามที ตัวนี้แรงมากครับแรงมาก แต่งข้อเหวี่ยงสองครั้งแล้วครับหนุน ทีแรก หนุนแหวนปลายเพลาแล้วก็ หนุนแหวนไฟเบอร์ข้างรอบสองผ่ารอบสองหนุนข้างนะครับ ผ่าเอง เลื่อยเอง นะครับ ตัวนี้ตัวนี้แรงมากโซ่สตินครับสติน ก็ให้ชมกันไปเพลินๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าคนเล่นเครื่องศูนย์เจ็ดศูนย์และแต่งเสียงแบบนี้ได้อัตราเร่งตอบสนองแบบนี้ได้โหคุณคือยอดฝีมือเลยของ ของการปรับแต่งเครื่องเนี่ยนะครับ ช่างก็แค่ อันนี้ไม่ได้ลบหลู่ช่างนะไม่ได้ก้าวล่วงนะ ช่างก็คือมีหน้าที่เปลี่ยนอะไหล่อันไหนเสียก็เปลี่ยนแต่เขาไม่รู้แล้วเข้ามือไหมแรงไหม นะครับ ดูนะครับการล้วง รอบเครื่องจะไม่ตก อ่าเดี๋ยวผมนิ่งสักพักจะให้ดูเสียง เสียงน้ำมันที่เข้าคาบูกับเสียงกวนาที่มันเร่งน้ำมันขึ้นมานะครับแบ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 บแล้วก็แบบแบบ ฟังนะครับ ให้ชมกันยาวๆไม่ตัดคลิปเลยครับสิบสามนาทีไปเลย ก็ยังไม่ปล่อยขาดครับเอาไม้ไว้ตั้งประคองกันแล้ว ขีบขาดทีเดียวเลย ส่วนแผ่นแรกที่เอาออกมาคือมันใหญ่จัดมันค่อมไม่ถนัด นี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้ปั๊มก็ แต่งครับ จะจะเปลืองน้ำมัน จะเปลืองน้ำมันเลี้ยงโซ่เยอะซะหน่อย นะครับ ฉีดออกเข้าบาร์สองรูครับบาร์มีสองรูสองแผล หน้าสิบหนานิ้วครึ่งครับ การเลื่อยก็จะเน้นเน้นที่แผ่นสวยๆครับ เน้นสวย บางคนเลื่อยเร็วแบบ อย่างอินเดีย กดถอยหลังเลยโหแถลายปังเลย นี่ครับนี่ล้วงรอบที่หนึ่ง เครื่องเร่งตอบสนองครับติดมือแล้วปั้นปักเลย เอากวนาช่วยด้วยนะ เดินเบาเป็นเสียงเครื่องส่วนตัวเร่งเป็นเสียงกวนา ถ้าเสียงเครื่องมันจะแบรแบรแบร แล้วก็เสียงกวนาก็ทำงานแล้วแป๊ด ล้วงสามรอบแล้วถอยหลังเลยครับ ถ้าเราเราล้วงน้อยแล้วแล้วถอยหลัง แผลหมด เป็นเส้นหมด อ่ะเดี๋ยวให้ชมยันจบเลยครับ บาร์นี่ต้องใช้ของแท้นะครับทางเน้นงานเนียนนี่ต้องใช้บาร์แท้นะครับเพราะว่าถ้าบาร์เทียมเนี่ยมันสะบัดเยอะ แล้วเวลาเราเร่งเครื่องมาเนี่ยมันดึงแผลโค้ง พอดึงแผลโค้งปุ๊บ ดึงบาร์โค้งปุ๊บมันจะลายโซ่จะไปกินเนื้อไม้มันจะเป็นลายเป็นลาย ต้องใช้ของแท้ครับของแท้มันจะให้ตัวเราเร่งปุ๊บมันดึงโค้งแล้วมันดีดกลับ มันจะสะบัดน้อยกว่า แต่การไหลของน้ำมันโซ่บาเทียมออกดีกว่าเพราะเพราะร่องมันกว้าง แต่ของแท้นี่ ของแท้นี่มันจะ ร่องกระชับเลยแผลจะเนียน พอดึงพอ พอโซ่แห้งปุ๊บมันจะดึงแผ่นบาโค้งแล้วมันจะดีดกลับเพราะมันเป็นเหล็กสปริงครับตัวนี้เป็นเหล็กรางรถไฟ เขามาชุบแข็ง ตัวนี้ผมล้วงรอบที่สอง ดูการวางเส้นนะครับมันต้องแม่นจริงๆครับขีดขีดให้ดูเลยครับ ระดับมือ การวางมือระดับสายตาครับ ครับวางให้เห็นเลยว่า ว่าตรงครับไม่ใช่ข้างบนใหญ่ข้างล่างเล็ก ข้างล่างเล็กข้างบนใหญ่ไม่ใช่นี่วางวางให้เห็นเส้นกันเลยครับ กับประหลอดน้ำจับไปเลยครับจับแล้วขีดเลยนะนะวางให้ได้เส้นเลยแผ่นมันจะเท่ากันทุกแผ่นมือเราต้องนิ่งครับไม่ใช่เอียงซ้ายเอียงขวา นิ่งไม่นิ่งอยู่ที่มือซ้ายอุ้งมือซ้ายครับตัวปรับ balancer ครับส่วนมือขวา มือขวานี่เป็นตัวกดคันเร่งตัวยกด้วยกดคันเร่งด้วยนะครับ ส่วนแฮนด์หน้าเป็นตัวรักษาสมดุลครับ เพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับแฮนด์หน้า เนี่ยถอยหลังแล้ว ยังไม่เอาออก กวาดขี้เลื่อยหน่อย มองไม่เห็นหลุมเลย เดี๋ยวมันไปกินเนื้อไม้เพราะตัวนี้มันดึง พอเราเร่งปุ๊บ มันจะดีดตัวให้ตัวกลับเลยมันเป็นเหล็กแท้ครับบาแท้ แผ่นหนึ่งก็ตกสามพันแล้วครับ ครับถ้าเทียมมันกดอย่างเงี้ยมันจะดึงดึงโค้งเลย พอล้วงไปลึกๆมันจะกินเนื้อไม้เลยพอมันดึงโค้งปุ๊บมันกินเนื้อไม้มันจะเป็นรอยหัวบาร์รอยหัวบาร์เข้าไปเลยถ้าใช้บาร์เทียมนะครับ ตัวนี้ไม้แข็งมากๆครับสับสับแทบไม่ลงเลย สะเดาที่มันขึ้นอยู่ถนนลูกรังอะไรเงี้ยมันจะแข็งมากๆแข็งกว่าไม้ที่อยู่ในดินธรรมดานะครับ ถ้าเป็นไม้ยางหนาก็ป่านนี้ก็รอ กดทีเดียวก็รอไปครึ่งแผ่นแล้วครับตัวนี้เป็นไม้สะเดาแท้ครับสะเดาหินนะครับ สะเดาหินที่เขาใช้ไปทำไอ้ตัวลูกเทือกนะครับมันจะไม่ผุปวกไม่กินครับอ่าล้วงรอบที่หนึ่ง อ่ารอบที่สองมาแล้วครับ แม้เสียดายไม่ได้ถ่ายเนื้อไม้ไกลๆ ตะล่อมให้ท้องล่างเรียบครับ ไม่ให้มันเป็นคลื่นเวลาลากถอยหลังมันจะได้นิ่งๆเลย เครื่องตัวนี้ซื้อมา เจ็ดพัน ครับมาปรับแต่งเองครับ เจ็ดพันสองร้อย บาทครับ เอาของแท้สี่หมื่นกว่ามาแลกก็ไม่ยอมนะครับตอนนี้ขายไม่ได้ครับต้องทำลาย อย่างเดียวเพราะว่าการปรับแต่งอะไรสูตรมันอยู่ในนี้หมดเลยคาบูปั๊มเปิม มีท่อไอเสียไม่ได้แต่งครับ ขวงขเวียงแต่งอยู่ในนี้หมดเลยครับ จานฟงจานไฟระบบไฟนะครับ อ่ะล้วงรอบที่สามแล้วครับ รอบที่สาม เพราะว่าไม้เนื้อแข็งต้องล้วงสามรอบครับ ไม้หนาด้วยเนื้อแข็งลึก หน้ากว้างสิบนิ้วครับ แข็งเทียบเท่าประดู่ล่อนแก่นนะครับ รอบที่สามเดี๋ยวจะถอยหลังนะ กดยาวไปเลยนะครับ รอบไม่ตกอะฟังเสียงเครื่องได้นะครับ ครับเห็นไหมครับตอนเดินเบาจะไม่เห็นควันเลย ไม่ใช่ว่าผสมบางนะครับผสมเยอะเลยนะครับ เอาแผ่นออกนะครับ สะบัดนะครับเห็นไหม วางหมอนวางหมอนไปอยู่ปลายนะมันปลายบาไปสะบัดเลยเมื่อกี้นะ อันตรายครับ หมอนมันอยู่ปลายจัด สะบัดเนี่ยครับ พอเรา เราตอนขาดแล้วมันไปอยู่ติดหมอนเลยไง เรียบร้อยครับ หน้าสิบนะครับ แผ่นเกือบสามนาทีครับสามเมตรกว่าครับ